ข้อที่ 1ข้อสอบม.1 ต้องออกสะกดคำลูกไหนสะกดสิข้อไหนเขียนถูกทุกคำข้อ3อุ้ยทำไมตอบได้เร็วอะลูกทำไหมยัง ลองทำเลยคุณครูให้ตัวเลือกง่ายๆนะ1หรือ3ถูกทุกข้อนะลูกนะ ถูกต้องค่ะข้อ3ข้อ1ผิดคำไหนรู้ไหมลูก ทุบพริกขภัยเขียนตามครูทุบ ทุบอย่างนี้ลูกทุบพอพานพริก ก็พริก ขะก็คือขอไข่ทีละตัววิธีการจำลูกออกเสียงทีละตัวเขียนทีละพยางค์จะได้ไม่งงทุบ พริก ขะ ภัย เวลาแปลเจอคำว่าภัยให้แปลจากหลังไปหน้าแปลว่าอะไรรู้ไหมลูกภัยที่เกิดจากอะไรทุบพริกขภัยภัยที่เกิดจากการข้าวยากหมากแพง จำไว้นะถ้าข้อสอบออก ฉาตกภัยภัยแห้งแล้ง ถ้าน้ำท่วมเรียกว่าอะไรอุทกภัยครูต้องเขียนให้ดูไหมอุทกภัย เอาคำนี้ดีกว่าลูกภัยเกิดจากอะไรลูกเอาคำนี้ ลมพายุวาตะก็คือลมลมภัยเกิดจากลมพายุอุ วาตภัยนะเอาคำที่หนึ่งทุบพิกภัยเขียนแบบนี้ข้อที่สองใครผิด ไม่ตอบสองเพราะฉันญาติลูกฉันต้องเขียนอย่างนี้ลูกฉัน เราเป็นญาติกันนี่ มีสระอิฉันเขียนอย่างนี้พอ ถ้าอนุญาตเขียนยังไง ไม่มีสระอิจำไว้นะอนุญาตไม่มีสระอิเพราะมันไม่ใช่ญาติข้อสามพัสดีเขียนผิดลูกพัสดีเขียนไง สอสาลา อีกคำหนึ่งที่ผิดในข้อสี่คือคำว่าอะไร กระทัดรัดเขียนยังไงลูก วิธีการจำมองหน้าครูเงยหน้ามานี่ให้สูตรเทคนิค มันสั้นกระทัดรัดต้องเขียนให้สั้นๆฉะนั้นกระไม่ต้องมีรอเรือ เขียนกะอย่างนี้ถูกไหมมันสั้นๆกะทัดรัดจำไว้ลูก มันสั้นกระทัดรัดต้องไม่มีรอเรือจำอย่างนี้นะข้อที่สองจำนวนพยางค์เท่ากับ กลไก กลไกออกเสียงกี่พยางค์ เขาอ่านว่ากลไกหรือกลไก กลไกสองข้อไหนมีสองพยางค์หมดเลยตอบ รู้จักคำว่าพยางค์ไหม พยางค์แปลว่าอะไร เปล่งเสียงหนึ่งครั้งคือหนึ่งพยางค์เช่นเมจิกี่พยางค์ สองใช่ไหมเม มจิ อย่างนี้กี่พยางค์ ก็ยังสองเหมือนเดิมแค่ลากเสียงยาว สุวรรณภูมิกี่พยางค์ สามเหรอ ถ้าเป็นคำคือสองคำสุวรรณ ภูมิสองคำถ้าเป็นพยางค์ถ้าข้อสอบออกพยางค์กี่พยางค์สุวรรณภูมิสี่พยางค์เข้าใจป่ะไม่เหมือนกันนะพยางค์กับคำเข้าใจไหมลูก ข้อนี้สองพยางค์ตอบข้อไหน หนึ่งถูกทำไมตอบสองไม่ได้ กิจกรรมขึ้นต้นหนูเห็นสามพยางค์ปุ๊บหนูทิ้งทั้งข้อต้องทิ้งหมดเพราะกิจกรรมมันผิดแล้วสามพยางค์ข้อที่สามกิตยศผิดไหมผิดข้อสี่กรมหลวงผิดไหมผิดเก่งมาก ต่อไป ตอบข้อไหนลูกมีคำที่มีเสียงสระต่างกับข้ออื่น สองไม่ใช่ผิด หนึ่งก็ไม่ใช่ สามหรือสี่ มีคำที่มีเสียงสระต่างข้ออื่นมองหน้าครู สระมีสองแบบสระผสมกับสระอะไร สระเดี่ยวเก่งมาก เดี่ยว เหมือนเล่นเทนนิสลูกเล่นคนเดียวเทนนิสคนเดียวเล่นเดี่ยวถ้าสองคนเล่นรวมกันภาษาถ้าเป็นสระเขาเรียกว่าสระอะไร สระคู่ไม่มี สระผสมผสมกันไง อีกชื่อหนึ่งถ้าข้อสอบออกสระผสมอีกชื่อหนึ่งชื่อสระอะไร สระ สมมติมีประตูอยู่ นี่คือประตู This is a door คุณครูทำไมลูก สระเปิด จดดีกว่าลูก สระเลื่อนเลื่อน เลื่อนอีกชื่อหนึ่งคือสระปลา สมสระเดี่ยวอีกชื่อหนึ่งสระแท้ ขึ้นกระดาน อีกกลุ่มหนึ่งที่แยกต่างหากพิเศษ ชื่อสระอะไร เอ้ยสารศาสตร์คลองเจ็ดเก่งมากสระเกินสระเกินมีอะไรมั่งลูกสระเกินอัม ไอไอเอา รึ รือลึลือ แปดตัวเอาใหม่พูดดังๆอัมไอ ไอเอารึรือลึลือออกเสียงตัวนี้ให้ถูกต้อง รึตัวนี้ออกเสียงไง รอเรือสระอึมีค่าเท่ากับรอเรือสระอึ ตัวนี้ล่ะลูกตัวนี้ล่ะคะ รอเรือสระอือยังเป็นรอเรืออยู่เพราะเป็นหัวเข้า ออกเสียงตามครูรึ รึ รือ รือ เอาหัวออกอ่านว่า ลือ พูดสิลือ ใครตอบดังๆขอให้คะแนนอันดับหนึ่ง ทุกวิชาเธอ ลือ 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 รึ รือ ลือ ลือ อัมไอไอเอารึรือลือลือเป็นสระเกิน ข้อสอบชอบออกอัมไอเอาจด เขาถามว่าอัมไอไอเอาข้างในคือสระอะไร อัม คุณครูขำจังเลย <laughs> สระอัมผิด สระอะไรอยู่ข้างในอัม ถ้าเขาถามว่าอัมไอไอเอาข้างในคือสระอะไร สระอะเก่งมาก ตามครูฟังคะขออะมอขำ ถูกไหมออะมออัมสระอะและไอล่ะออะยอไอ เอาล่ะออะวอเอาจดลงไปข้างในคือสระอะ ถ้าเขาถามว่าอัมไอไอเอานี่คือสระอะไร ลึกๆแล้วตัวจริงๆแล้วคือสระอะซ่อนอยู่ มีตัวสะกดไหมอัม มี ฉันขำเธอ ขออะมอขำมีตัวสะกดคือมอม้าจดลงไป อัมมอม้าสะกดไอ ไอ ยอยักษ์สะกดเอา เอา วอแหวนสะกดจดลงไปลูก อัมมอม้าจดให้เร็ว ไอยอยักษ์เอาวอแหวน มีตัวสะกดลูก สระเกินเอ๊ะคุณครูลืมแล้วว่าเอ้ยใครช่วยคุณครูหน่อยสิมันมีอะไรบ้างนะสระเกินอัมไอไอเอารึรือลือลือ ลูกจ๋าข้อใดมีคำที่มีเสียงสระ ต่างกับข้ออื่นตอบข้อ4เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมข้อ4เพราะ ใครหาเจอ เดี๋ยวสระแท้มีกี่ตัวรู้ไหมลูกให้ความรู้ สระแท้สระเดี่ยวมี18สระผสมสระเลื่อนมี6สระเกินเอ๊ะกี่ตัวนะคุณครูชอบลืมอีกแล้วสระเกินกี่ตัว8เอาบวกเลขเองสิลูกเกินมี8 18บวก6เป็นเท่าไหร่24เอา24ไว้ในใจชูขึ้นมา8นิ้ว24 25 26เดี๋ยวสิ24 25 26 27 28 29 30 31 32 32เสียงถูกไหม นี่จำอย่างนี้ผสมหรือเลื่อนเนี่ย6ตัวจำง่ายๆเอียอัวเอือ เอียอัวเอือ ทำให้เป็นเสียงสั้นสิใส่สระอะ เอียอัวเอือ แต่เอียอัวเอือไม่ค่อยเจอเพราะเจอในภาษาจีนส่วนมากเจอที่เอียอัวเอือฉะนั้นจำงี้หนูกอดไว้ในอก3ตัวเอียอัวเอือถ้าใครไม่ใช่เอียอัวเอือก็เป็นสระเดี่ยวสระแท้ไปเข้าใจไหมเอียอัวเอือพูดดังๆ1 2 3เอียอัวเอือ ถ้าเสียงสั้นเอียอัวเอือ รู้ไหมเอียเกิดจากอะไรเป็นรูปผสมสองตัวรวมกันเป็นเอียรู้ไหมคืออะไร E R E R พูดเร็วๆ E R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  อัว อัวเกิดจากอะไรอัวอัวอัวเดาสิเดาอูอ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 า เอือล่ะเอือเอือเกิดจากอะไรเอือเอือ อืออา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 อืออือ เห็นยังมันผสมพันธุ์กันเป็นสระผสมเข้าใจยัง กอดไว้กี่เนี่ยในอกกี่ตัวลูกกอดไว้ในอกกี่ตัว3ตัวคือเอียอัวเอือใครไม่ใช่เอียอัวถือเป็นสระเดี่ยวถูกไหมลูก ลูกจ๋าตอบข้อ4เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำว่าย่อมขีดเส้นใต้ย่อม ทำให้ข้อนี้ต่างกับข้ออื่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้ออื่นๆมีแต่สระอะ แต่ข้อ4มีสระอะ ทุกตัวก็จริงยกเว้นย่อมมีแกะดำคือย่อมสระอ ข้อ1กระทันหันนี่สระอะหมด กะกออากะทันไหนสะกดสิทออะนอทันหออะนอหันซักไซไหนสะกดซักสิซออะกอซักซออะยอไซไม่โทไซสระอะ อะไรก็สระอะถูกไหมลูก ตอบ4ข้อที่4ขึ้นข้อใหม่ข้อใดมีคำที่ประกอบด้วยเสียงสระเดี่ยวทุกพยางค์ อ๋อสระเดี่ยวหมดไม่เอาผสมไม่เอาเกินเนาะ ไม่เอาผสมเนาะ1หรือ4ให้เลือก2ข้อเร็วแข่งกัน1กับ4เร็วลูก ฝั่งนี้ตอบดังๆหน่อยนะลูกนะสู้เขานะลูก1หรือ4สุดยอดตอบ4ถูกข้อ1ตรงไหนผิดหาที่ผิดเร็ว เสื่อมสระเอือ ข้อ2เนื่องสระเอือข้อ3ด้วยกับสวยนั่นคือสระอะไรรู้ไหมสวยกับด้วย อูสระอวยไม่มีลูก สระอวยไม่มีมีแต่สระอัวเฉยๆนะสระอัว ออ่างแม่นอากาศวอแหวนตอบข้อ4นะคะ นักเรียน ขึ้นข้อ5 ข้อนี้มีสระผสมกี่คำคุณครูช่วยกันหาเร็วใครเจอตัวแรกเร็วสระผสมตัวแรกหนูเจอคำว่าอะไร อยู่วรรคสองอ้าว เก่งมากเคือง นี่คุณครูสอนทางลัดเอาไหม ให้เร็วขึ้น หนูดูอย่างนี้ลูกทุกคนมองกระดาน ดูบนหัว ถ้าบนหัวมีเครื่องหมายต่อไปนี้ เครื่องหมายอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ สามเครื่องหมาย ถ้าลูกเจอแบบนี้โอกาสเป็นสระผสมสูงมากครูใช้คำว่าโอกาสนะดูบนหัวเลยลูกแต่ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ดูบนหัวถ้ามีเครื่องหมายแบบนี้โอกาสเป็นสระผสมสูงมาก ถูกไหม คำที่หนึ่งเคืองคำต่อไปอะไรลูกที่เป็นสระผสม